เราไม่ได้จะสารภาพมานานแล้ว
หืม
เป็นแฟนกับเราไหม
I can swear, I can joke. I say.
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการละที่เคยอีกแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแกล้งเพื่อนนะครับในการที่ผมจะขอมันเป็นแฟนหนึ่งวันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเนาะคือผมยอมทำแล้วนะเห็นหลายคนขอกันมาเยอะมากเลยเนาะส่วนเรื่องการจีบหมอใน GTA นะครับถ้าคลิปนี้มียอดไลค์ถึง 5,000 ผมจะไป cast GTA ต่อเหมือนเดิมจะมี EP 2นะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขอร้อง <laughs> นี่ขอร้องเลยใครไม่กดไลค์นะเว้ยจับหอมแก้มจริงด้วยทุกคนครับคนที่ผมจะมาแกล้งก็จะเป็นนี่เลยอายุยะเพื่อนผมนะครับคืออารมณ์ไหนไม่รู้นะมันมาเข้าดิสผมวันนี้เนาะใครที่อยากเข้ามาคุยกับผมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ในนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปปั่นก่อนไม่รู้นะว่ามันนอนยังเดี๋ยวจะลองมาเรียกดูถ้าเกิดว่ามันนอนแล้วก็คงต้องเฟลอ่ะคลิปนี้โอเคเข้าไปเลยละกันแฮมแฮมสวัสดีครับคุณวอกกี้
ฮัลโหล
ทำอะไรไม่นอนหรอ
กำลังนอนฟังเพลงอ่ะ
โอ้ ว่างไหม
ทำไมอ่ะ
คิดถึงอยากเล่นเกมได้ไหม
หืมมาเดี๋ยวมามา
อารมณ์ไหนเนี่ยทำไมวันนี้ยอมวะ
ก็ไม่ได้เล่นด้วยนานไง
โอเคงั้นเข้าเกมเข้าเกม
โอเคครับผม
ทุกคนตอนนี้เพื่อนผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองชวนปั๊บเฮ้ยไอ้บอได้ยินปะเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินกูปะ
โอเคโอเคได้ยินได้ยิน
โอเค
คิดถึงมึงวะนี่จริงๆนะเว้ย
ใช่หรือเปล่าเธอ
ใช่ก็คิดถึงเนี่ยแหละไปไปไปกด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 ให้ลงไหนก็ได้โอเรือปะ
อูเรือเหรอโอเคปะ
อันนี้ไปไหนอะ
ได้เสมอมีการันอยู่อ่ะ
โอ้แบกไม่ได้นะบอกกันเลย
เฮ้ย ได้ข่าวว่าแบบการันแบกเก่งอะไรเงี้ย
จริง โอ้โหเกินถ้าแบกมึงขึ้นเตียงอะเก่งนะอันนี้จริง
เฮ้ย
<laughs> หยอก
ใช่เปล่าไม่ก็ไม่รู้อ่ะพูดไงดี
พูดอะไรอ่ะ
แต่เขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ
ใช่หรอ
ก็แบบอยู่ยะอยากโดนแบกอะไรเงี้ย
แบกจริงนะรู้สึกว่าเหมือนจะมีตัวลงอ่ะแถวนั้นหรือคิดไปเองอ่ะ
คุณกำลังก็ต้องปกป้องผมด้วยอ่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ไหว
ไหวดี
ปกติไม่ค่อยเล่นเกมไม่เอา
ได้ไหมครับ
อ๋อนั่นแหละต้องปกป้อง <laughs> ทำไมเราพูดหวานกันจังวะเฮ้ยพูดดีๆดิเฮ้ย
เขาก็แบบไม่ได้เล่นนานกูก็แบบคิดถึงมึงเว้ยก็อยากพูดดีๆด้วยอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจกูคิดจริงขึ้นมามึงรับผิดชอบเลยนะโอเควะ
อยากรับผิดชอบพอดีเลยอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพาไปนู่น
ไปไหน
พาไปที่มีเราสองคนไงตามมาเร็ว
การันไม่รออยู่ยาเลยอ่ะ
ตามมาสิรออยู่เนี่ย
ตามมาแล้วครับ
ครับที่รัก
เฮ้ยรอด้วย
แล้ว รออยู่อุ้ยวอด้านหลังมีตัว
ใจเย็น
ช่วยด้วย มีตัว
จะดาวแล้ว
ครับที่รัก
มึงหาอยู่ เดี๋ยวยูปกป้องเองเว้ย
ดาวหนึ่งอะ
เฮ้ย
เหมือนตรงนี้จะมีตัววิ่งไป
ตรงไหน
อยู่แถวๆนี้
เฮ้ย
นี่ปักธงไม่ได้มาขัดขวางความรักของเราได้ไงวะเฮ้ยวอ
เดี๋ยวละอืม
<laughs> ไม่กล้าพูดว่ะ
ครับผม พูดอะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวใครพูดแล้วกันไม่กล้าพูด
กูรอนะ
รอเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะ
เราวอมารักเราอะเนี่ยกูเริ่มคิดจริงแล้วเนี่ยมึงรับผิดชอบด้วยนะโอเควะแม่ง
ใช่ มึงจะให้กูรับผิดชอบแบบไหนอ่ะ
มาเป็นแฟนกับกูหนึ่งวันสิเอ๊ะ
อะไรนะ
<laughs> เปล่าเปล่าไม่มีอะไรมานี่มานี่เดี๋ยวพาขับตุกตุก
ไหน
กระชึกกระชากปุ้นปูนมาขึ้นมา
ไปเที่ยวในฟ้า
ไปไหนต่อ
ไปไหนดีอ่ะ
อยากไปไหนอะ
อยากไปแบบที่ที่แบบมีการันอยู่อะ
ไม่
อ๋อ
แล้วขึ้นมาปุนปูนวอข้างหน้ามีตัว
ไหน
นั่นไงข้างหน้าเดี๋ยวเราปกป้องเองวิสองตัวเลยนะ
ระวังด้วยนะ
ดาวหนึ่ง แตกสองเลยวอ
หา
มีกับระเบิดปะ
กับระเบิดเหรอมีดิ
ใช่
มี
มึงทำตามกูได้ปะเพื่อน
อะไรอ่ะ
ให้มึงถอดเกราะก่อนแล้ว
ถอดเกาะ
ถอดออกยังใช่
อืม
แล้วก็วางกับระเบิด
วางแล้ว
ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ
อุ้ย
อืม ทำไมไม่ล้มอ่ะ
ปาระเบิดไหม
เอาได้เอาได้ปาเลยปาเลยรีบปาเร็ว รีบปา
อุ้ม
<laughs>
อะไรอ่ะ
เราไม่ได้จะสารภาพมานานแล้ว
อะไรอ่ะ
เป็นแฟนกับเราวันเดียวเป็นไหม
อืมเป็นก็ได้ค่ะ
โอเคครับชุบละ
ครับผม
รักนะ
อืมเดินการันสารภาพรักด่ะ
<laughs> ก็อยู่ละเอ้ยตรงนี้มีตัว
ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามีตัวเนี่ยบวกกันอยู่ อุ้ย
เฮ้ยระวัง
ไอวอลก็หมดอีกอะ เฮ้อโดนมาเลดเฉย เฮ้อนะ เราไม่รอดแล้วล่ะ
รอดต้องรอดด้วยกัน
<laughs>
เราต้องรอดไปด้วยกัน
เราตายแล้ว
เดี๋ยวเราจะแบกนายเองเว้ย
ไอ้เชี่ย เฟ้อนะ
ครับผม
ยิงเลย เฮ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรเก่งแล้ว
โอ้โห
จะไปนอนยังอะ
กูเหรอ
มึงจะนอนตอนไหน
อีกสักพักละมั้ง
กูว่าจะไปนอนแล้วอะมึงมาดิสคุยได้ป่ะหรือไม่ก็ฟังเพลงก็ได้
โอเคเดี๋ยวเข้าไปฟังเพลงในดิสละกัน
เดี๋ยวเข้าไปฟังด้วยเดี๋ยวไปแล้วนะ
โอเค โอเคครับผมบ๊ายบาย
โอเคครับ
สวัสดีนะ
ฝันดีเช่นกันครับ Good night โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับย้ำนะครับว่าเราแกล้งนะครับเราจะมี EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคนบอกกันเลยนะครับว่าจะมีสัก EP นะครับที่เราจะมาเฉลยกับมันเนาะโอเคแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอละคลิปนี้ขอให้ถึง 5,000 ไลค์โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ
โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กันในเกมสล็อตคลิปตุ๊กตานะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นโคตรง่ายนะครับใครอยากเล่นและหาเงินแบบนี้อย่าลืม add ไลน์ไปที่ @maxx9 นะครับผมนะฮะและใครนะครับที่ไปสมัครนะครับผมจะได้รับเงินโบนัสฟรีเลย 20%นะครับพร้อมกับการแนะนำเพื่อนนะครับใครที่แนะนำเพื่อนจะได้เงินเพิ่มไปอีกนะครับผม0.6%เลยนะครับผมคือแบบมันโคตรดีเลยแบบนอกจากจะได้เงินจากการปันสล็อตยังได้เงินจากการปันผลของเพื่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม @maxx9 นะครับผมโปรโมชั่นโคตรดีนะครับแบบก็ได้ค่าคอมอะครับค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม @maxx9